สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้ก็ รีวิว และประกอบโชว์ Slash Reaper นะฮะ กล่องนี้มาพร้อมกับตัว Rising Edge MS แต่อันนี้มาในรูปแบบของ VS VSC นะฮะ ตัว ถ้า Rising Edge เป็นตัวเอก ตัวเนี้ยอย่าบอกว่าทำมาหลายเวอร์ชันมากกว่าตัว Rising Edge นะ ถ้ามีตั้งแต่ ส้มใสมั้งแล้วก็แดงใสผมรีวิวไว้แล้ว แล้วก็ MS สีแดงอันนี้ยังหาไม่ได้ก็ ถ้าหาได้ราคาไม่แรงจะเอามารีวิวนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว original นะฮะ ซึ่งแน่นอนมันเป็นรถที่ ผลิตร่วมนะฮะรถพิเศษจากการ์ตูนเรื่องเกาะเหล็กไหลไลบาเรลแต่ว่ารหัสนี้เป็นรหัสหนึ่งฉะนั้นหมายความว่าผลิตออกมาเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งรหัสมันก็คือ18066นั่นเองนะฮะสเปคทั่วไปไม่มีอะไรมากแต่ความพิเศษของบอดี้คือใส่ได้แทบทุกโครงยกเว้นโครงมอเตอร์หน้า ใส่ไม่ได้ เนื่องจากบอดี้มันเป็นความสูงนั่นเองนะฮะ ทรงบอดี้ทรงสูงนะฮะ บอดี้เป็นกันเมทัลนะฮะ ยังหาได้อยู่ไหมยังหาได้เรื่อยๆเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ใช่รถพิมพ์นิยมคนเล่นเยอะนะฮะ บอดี้โครุ่นนี้ก็ยังหาได้เรื่อยๆนะพอๆกับตัว Rising Edge นะ ชุดเฟืองยังเป็นแบบ original นะฮะก็คือ เป็นชุดเฟืองโครง VS พร้อมโล กี่มิลวะ13ป่ะ13ไหม เทียบสิ น่าจะเล็กกว่านิดนึงน่าจะ13นะเดี๋ยวหาโล13ก่อน อันนี้14มั้งของ VZ ขนาดเท่าๆกันเลย อันนั้นไม่สำคัญนะฮะ ชุดเฟืองเก่าใช่แต่ว่ามอเตอร์ยังเป็นตูดใสหัวมอเตอร์เป็นตัวใหม่นะแบบ ตูดขุนตูดใสนะฮะ ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าผลิตมาเรื่อยๆนะฮะ ยางยังเป็นยางโตออฟนิ่มนะฮะยางนิ่ม ล้อโตออฟ โครง VS แน่นอนโครง VS มาพร้อมกับหางนะฮะหาง VS นะฮะ นี่เป็นสติกเกอร์ เงาด้านนะ เคตัวนี้มีทำสีไหมเชื่อว่าไม่มีแน่นอนติดสติกเกอร์อย่างเดียวนะฮะมีทำสีดำ ตรงด้านที่ครอบประกอบบอดี้กับเฟืองแต่เนื่องจากว่า ตัวโครงรถมันเป็นสีดำอยู่แล้วเป็นกันเมทัลดำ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 เทาๆก็ไม่ต้องทำสีก็ได้นะฮะสติกเกอร์ติดทั่วไปไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเคตามสเต็ปช่อง White Cat เดี๋ยวเราประกอบกันให้เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยบอดี้กันทีหลังนะประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ช่องนี้ไม่มีการประกอบให้ดู ระหว่างรีวิวรถแต่ว่า มีคลิป ประกอบรถ ของโครงนั้นๆแยกไว้ต่างหากแล้วหาดูได้จากช่อง playlist ของ mini 4 Wheel Basic นะฮะ โอเคไปดูกันว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการประกอบ นะครับ Slash Reaper นะฮะ การประกอบโครง VS ไม่ยาก นะครับมีคลิปลิงก์แยกต่างหากนะฮะสำหรับการประกอบโครง VS โดยเฉพาะนะฮะ โอเคต่อมาเราจะมาทำติดสติกเกอร์บอดี้กันนะฮะตัวนี้เราไม่จำเป็นต้อง ทำสีเพราะว่าในคู่มือก็ไม่มีการทำสีนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสติกเกอร์จะเป็นออกด้านๆนะฮะ ติดออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหนเราไปดูกันนะครับ เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว Slash นะฮะ ก็ติดสติกเกอร์ไม่มีการทับซ้อนแต่ว่าแนะนำว่า ตัวที่อยู่ด้านในติดให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะใส่ปีกนะฮะก่อนจะใส่ปีกลงไปนะฮะ และส่วนตรงนี้ กลมๆตรงนี้ ใส่ยากอยู่ไหมไม่ยากแต่ว่าต้อง มีความใจเย็นนิดนึงเพราะว่าสติกเกอร์มันเป็นแบบ วงกลม นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากันเลยดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะฮะสวยงามเลยทีเดียวโอเคคลิปรีวิววันนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าไลค์ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกหรือจะโดเนท ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือขอบคุณไวรัส mini4wd นะฮะสปอนเซอร์หลักของเราในช่องนี้นะฮะ มีลิงก์ทั้งเพจ Facebook และ Shopee อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะฮะ ทักแชทเพจไปบอกว่ามาจากช่องรายการ White Cat นะฮะซื้อของลด 15% นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ